อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ธัมมจักกัปปวัตนสูตร หันธรรมยังธัมมจักกัปปวัตตนะสุตตตังนะภานามัสเส เอวัมเมสุตัง ข้าพเจ้าพระอานนท์ได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ เอกังสมยังสมัยหนึ่ง ภควาพานาสียังวิหารติอิสิปตเนมิคัทเย พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ตตะตะตันโขภควาปัญจมัคคีเยภิกขุอมันเตสิ ที่นั่นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาตรัสว่า เทวเมภิกขเวอัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดแห่งการกระทำสองอย่างเหล่านี้มีอยู่ ปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะเลย โยจายังกามาสุ กาเมสุกามาสุขาริยา ริกานุโยโค นี่คือการประกอบ ตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในความกามทั้งหลาย หิโน เป็นของต่ำทราม คัมโม เป็นของชาวบ้าน โปทุชะนิโก เป็นของชั้นของเป็นของชั้น เป็นของคนชั้นปุถุชน อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนันตสัญญิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย นี้อย่างหนึ่ง โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค อีกอย่างหนึ่งคือการประกอบการทรมาน ตนให้ลำบาก ทุกโข เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งทุกข์ อนาริโย ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อนันสหหิโต ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปหา ส่วนสุดแห่งการกระทำสองอย่างอย่าง นั้นมีอยู่ ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตไม่ ได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว จักขุการกณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักขุ ญาณกรณี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายายะสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อม เพื่อนิพพาน กัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้นเป็นอย่างไรเล่า ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว จักขุกาลกณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักขุจักษุ ญาณกาลกณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพายายะ สังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพาน อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้นคือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เอง เสยทิทางได้แก่ สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันโต การกระทำการงานชอบ สัมมาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจใจมั่นชอบ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แล คือข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว จักขุกาลกณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดจักษุ ญาณกาลกณีเป็นเครื่องกระทำให้เกิดญาณ อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพาน อิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือทุกข์นี้มีอยู่คือ ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรความรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามะปิชังนะละพาติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สังกิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อิทังโขปานาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นี้มีอยู่ ยายังตัณหา นี่คือตัณหา โปโนภวปิกา อันเป็นเครื่องทำให้การเกิดมี อันเป็นเครื่องทำให้มีการเกิดอีก นันทิราคะสาคตา อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัด ด้วยความ ด้วย ด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน ตตะ ตันตะพินันทินี เป็นเครื่องกระทำให้เกิดความเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆ เสยยทิทางได้แก่ตัณหาเหล่านี้คือ กามตัณหา ตัณหาในกาม ภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น อิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่ โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคานิโรโธ นี่คือความดับสนิทเพราะจางไปโดยไม่มีเหลือของตัณหานั่นเอง จาโคเป็นเครื่องเป็นความสละทิ้ง ปาทินิสสคโค เป็นความสลัดคืน มุตตติ เป็นความปล่อย อนาลโย เป็นความทำให้ไม่มี เป็นความทำไม่ให้มีที่อาศัยซึ่งตัณหานั้น อิทังโขปานาภิกขเวทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทายสัจจัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำให้สัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้มีอยู่ อายะเมวะอโยอัตถังคิโกมะโข นี่คือข้อปฏิบัติเป็นหนทางอันประเสริฐประกอบด้วยองค์แปดประการ เสยทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจาการพูดจาชอบ สัมมากัมมันโตการทำการทำการงานชอบ สัมมาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายโมความภาคเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาก่อนแต่ว่าแต่ก่อนว่าก็อริยสัจคือทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ตังโขปาปานิทางทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโคอุทปธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าก็อริยสัจคือทุกข์นั่นแลเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ดังนี้ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโคอุทปธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือทุกข์นั่นแล เรากำหนดรู้ได้ เรากำหนดรู้ได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจ สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโขมนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตันติเปภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นแล เป็นสิ่งที่ควรละเสียดังนี้ ตังโขมนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชา อุทปาธิ อโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือเหตุ ทุกข์นั่นแล ให้เกิดทุกข์นั่นแล เราละได้แล้วดังนี้ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจจฉิกาตัมปิ ตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิ ปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิ อโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งดังนี้ ตังโขมนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิ วิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแหละเราทำให้แจ้งได้แล้วดังนี้ อีทังทุกขานิโรโท นิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุจักธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิ ปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าอริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำให้สัตว์รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ดังนี้ ตังโขวนิทังทุกขานิโรโทคมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัน พันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุอุทปธิ ญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำให้สัตว์รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแลเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดมีดังนี้ ตังโขมนิทังทุกขานิโรโทคมินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปธิญาณังอุทปธิ ปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่เราญาณเกิดขึ้นแล้วแก่เราปัญญาเกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาเกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าก็อริยสัจคือข้อปฏิบัติที่ทำให้สัตว์รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นแล เราทำให้เกิดมีได้แล้วดังนี้ ยาวะกิกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจาตุสุอริยจัตเสสุ เอวันติปริวันตังทาวทาสกาลังยถาภูทังญาณทัสนังนาวิสุทธิทังโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัญญา เครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริงมีปริวัติสามประการสามมีอาการสิบสองเช่นนั้นในอริยสัจทั้งสี่เหล่านี้ยังไม่ เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เราอยู่เพียงใด เนวะตาวะหังภิกขเวสะเทวเกโลเกสัมมาละเกสะพมะเกสสามนะพมนิยาปชายะ สะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัจจายสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตลอดกาลเพียงนั้น เรายังไม่ปฏิญาณว่าปฏิญาว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลกพร้อมทั้งเทวเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ยะโตจะโค เม ภิกขเวเมสุจาตุสุอริยจัตเตสุ เอวันติปริวันตังทาวทัสสกาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังวิสุทธิทังโหสิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดปัญญาเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริง มีปริวัติสามมีอาการสิบสองเช่นนั้น มีอริยทั้งสี่เหล่านี้ เป็นของบริสุทธิ์หมดจดด้วยดีแก่เรา อาถาหังภิกขเวเทวเกโลเกสมรเกสัพพมะเกสสามณพมนิยาปัสสายะสเทวมนุสายะอนุสัตอนุตตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุทโธปัญจยสิง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้น เราปฏิญาณว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวดามารพรหมพรหมโลกในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ญาณัญจะปานะเมพิทัสนังอุทปธิ ก็ญาณและทัศนะได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า อกุปปาเมวิมุตติ ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ อายะมันติมาชาติ ความเกิดนี้เป็นความเกิดครั้งสุดท้าย นันทิธานิบุภัพพะโวติ บัดนี้ความเกิดอีกย่อมไม่มีดังนี้ อิทะมะโวจะภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยานดังปริยายดังนี้แล้ว อันตะมานะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง ภิกษุปัญจวัคคีย์ก็มีใจยินดีชื่นชมภาภาษิตของพระพุทธเจ้า อิมัสมิจะ ปานะเวกาลนะกัสนัสมิงพัญญามเน ก็แลมาผู้มีพระเจ้าตรัสไวยากรณ์นี้อยู่ อายสมโตโกธัญญสะวิระชัง วิตะมาลังธรรมจักขุงทปธิ ธรรมจัก ธรรมจักขุอันปราศจากธุลีไม่มีมลทินได้เกิดขึ้นแล้วแก่ท่านโกธัญญะว่า ยังกินจิสมุทายะธัมมัง สัมพันตังนิโรธธรรมติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ก็ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ภูมาเทวาสถามนุสาเวสุง เหล่าภูมาเทวดาได้ส่งเสียงบรรลือขึ้นว่า เอตัมภควตาภาเนสิยังอิสิปตเนมิคตเยอนุตตลังธัมมจักกังปวิติตังอปปติวัตติยังสมเนนวา พมมะเนนวาเทวเวนวามาเลนวาพมนวาเกเนจิโลกัสมิติ นั่นพระธรรมจากอันยอดเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตเมืองพาราณสี อันสมณพราหมณ์ เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกคัดค้านไม่ได้ดังนี้ภูมิมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมาชิกาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าเทวดาชั้นจตุมาชิกาครั้นสดับเสียงภูมิเทวดาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้นจตุมาชิกาเทว ชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตาวาติงสาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ครั้นสดับเสียงเทวดาชั้นจตุมหาชิกาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ตาวาติงสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าเทวดาชั้นยามาครั้นสดับเสียงเทวดาชั้นดาวดึงส์แล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ยามานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาชิกาเทวสถามนุสาเวสุง เหล่าเทวดาชั้นดุสิตครั้นสดับเสียงเทวดาชั้นยามาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมะ นิมมานะลาติเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าเทวดาชั้นนิมาลานรดีครั้นสดับเสียงเทวดาชั้นดุสิตแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น นิมมานะลาตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปะละนิ มิตะวะสวัตติเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าเทวดาชั้นปริมิตะวะสวัตติ วัตตดีครั้นสดับเสียงเทวดาชั้นนิมมานรดีแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้นปะละนิมมิตะวะสวัตตินังเทวนังสัทธังสุตวา พรหมาปริชัชชาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าพรหมชั้นปริชัชชาชั้นสดับเสียงเทวดาชั้นปะละ นิมมิตะวสวัตดี แล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้นพรหมปริชัชชานังเทวนังสัทธังสุตวาพรหมปะโลหิตาเทวสถามนุสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นปโลหิตาชั้นสดับเสียงพรหมชั้นปริสัชชาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น พรหมปโลหิตานังเทวนังสัทธังสุตวา มหาพรหมาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าพรหมชั้นมหาพรหมครั้นสดับเสียงพรหมชั้นปโลหิตาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น มหาพรหมานังเทวนังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าพรหมชั้นปริตตาภาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นมหาพรหมแล้ว ก็ส่งเสียงบรรลือขึ้นปริตตภานังเทวนังสัทธังสุตวาอัปปมา นาภาเทวสถามนุสาเวสุงเหล่าพรหมชั้นอัปปมานาภาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นปริตตภาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น อปัปมาภานังเทวนังสัทธังสุตวา ภัสสราเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นอภัสราครั้นสดับเสียงพรหมชั้นอปัปมานาภาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ภัสสรา นังเทวนังสัทธังสุตวา ปริตตสุภาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นปริตตสุภาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นอภัสราแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ปริตตสุภานังเทวนังสัทธังสุตวา อปัปมานาสุภาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นอปัปมานาสุภาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นปริตตสุภาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น อปัปมานาสุภานังเทวนังสัทธังสุตวา สุภากินหากาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมพรหมชั้นสุภกินหากาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นอุปอปัปมานาสุภาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น สุภกินหากานังเทวนังสัทธังสุตวา วิหาภาลาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นวิหาภาลาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นสุภกินหากาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น วิหาภาลานังเทวนังสัทธังสุตวา อวิหาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นอวิหาชั้นสดับเสียงพรหมชั้น เวหาภาลาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น อวิหานังเทวนังสัทธังสุตวา อตัปปาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นอตัปปาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นอวิหาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น อตัปปานังเทวนังสัทธังสุตวา ทัสสาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นสุทัสสาครั้นสดับเสียงพรหมชั้นอปัปอตัปปาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น สุทัสสานังเทวนังสัทธังสุตวา ทัสสีเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นสุทัสสีครั้นสดับเสียงพรหมชั้นสุทัสสีทัสสาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้น ทัสสีนางเทวนังสัทธังสุตวา อากะอินากาเทวสัทธามนุสสาเวสุง เหล่าพรหมชั้นอ นิฏฐาชั้นสดับเสียงพรหมชั้นสุทัสสาแล้วก็ส่งเสียงบรรลือขึ้นว่า เอตัมภควาพนาสียังอิสิปตเนมิคทเยอนุตลัง ธัมมจักกังปะวัตติตังอปปติวัตติยัง สัมมะเนนะวา พมมะเนนะวา เท เวนะวา มาเรนะวา พมนาวาเกเนจิโลกัสมิติ นั้นพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศให้เป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเขตเมืองพาราณสี อันสมณพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกคัดค้านไม่ได้ดังนี้ อิติหะเตนะคะเนหะเตนะ หุหิตเตนะยาวะพรหมโลกา ขัตทัตโท อัปคุชันจิ โดยขณะครู่เดียวนั้นเสียงก็ฉอนขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประการดังนี้ อายัญจะทะสะสะหัสสีโลก ธาตุสังปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิ ก็หมื่นโลกธาตุนี้ได้สะท้อนสะเทือนเลื่อนลั่นหวั่นไหวแล้ว อัปปมาโนจะโอลาโลภาโสโลเก ปาตุ ละโหติ ทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณมิได้ ได้ปรากฏแล้วในโลก อติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวัง กับเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลายแล อัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระเจ้าภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตโก โพโกทัญโย ท่านผู้จะ ผู้ท่านผู้เจริญโกธัญญะได้รู้แล้วหนอ อัญญาสิวัตโพโกทัญโยติ ท่านผู้เจริญโกธัญญะได้รู้แล้วหนอ อิติหิทังอายสโมโก อายสมโตโกธัญญสะอัญญาโกธัญโยเตววะนามามิ นามาอโหสีติ เพราะเหตุ นั้นคำว่าอัญญาโกธัญญะนี้จึงได้เป็นชื่อของท่านพระอัญญาโกธัญญะดังนี้แล